ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีการไปสาดสีที่หน้าสตช วันนี้ต้องพูดอีกนิดนึงก็คือมันจะมีกลุ่มไทยภักดี นะคะแล้วก็กลุ่มนักเรียนดีมาลบสีนักเรียนเลวคืออะไรคะ ดิฉันบอกว่าจุดประสงค์ของการที่พวกคุณมาทำเนี่ยเพราะพวกคุณต้องการที่จะ อ่าคือพูดง่ายๆว่าบนบนการพ่นพวกนั้นมันอาจจะมีถ้อยคำที่ไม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 ่ดีนะคะอ่าบางคนก็ต้องการที่จะมาพ่นทับเพื่อไม่ให้ใครเห็นเพราะว่าเขาสะเทือนใจ แต่ไอ้พวกที่นะคะไปช่วยกันเขาเรียกอะไรนะคะลบสีหรือไปทำความสะอาดดิฉันถามว่า คือทำอะทำไปเถอะเดี๋ยวจะหาว่านู่นนี่นั่นแต่ถามว่าทำไมจะต้องใช้ชื่อของกิจกรรมนี้ว่านักเรียนดีลบสีนักเรียนเลว คือเอาอะไรมาการันตีว่าคุณเป็นนักเรียนนักเรียนดี และนักเรียนเลวคือเขาเลวยังไง ก็ต้องถามว่าก่อนหน้านั้นนะคะก็คือวันที่ มีการสลายการชุมนุม นะคะฉีดแก๊สน้ำตา แล้วก็ ใช้ระเบิดใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ฉีดน้ำใส่เขาเนี่ย ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยนะคะไปเรียกร้องไปนู่นนี่นั่น ถามว่ารัฐเนี่ยทำอย่างนี้ถูกไหม ถ้าคุณไม่ไปทำร้ายเขาก่อนนะคะโดยการฉีดน้ำใส่เขา ถามว่าการฉีดน้ำซึ่งวันนี้แน่นอนแล้วนะคะว่าพบว่ามีสารเคมี อยู่ในน้ำที่ฉีดใส่ประชาชนแล้วก็เด็กๆเนี่ยถึงห้าชนิดหนึ่งในนั้นก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำมึงเอาอะไรคิดคะมึงเอาส้นตีนคิดเหรอคะที่ผสมน้ำอันนั้นลงไป แล้วตอนแรกๆก็บอกว่าน้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่าพ่อมึงสิคะที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันพุมันพอง ดิฉันบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ไหมคะที่จะแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่เพราะว่าน้ำที่มึงฉีดมาเป็นน้ำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีที่ไหนอนุญาตให้มึงใช้น้ำยาล้างห้องน้ำผสมกับน้ำแล้วฉีดใส่คนอย่าว่าแต่จะฉีดใส่คนเลยค่ะฉีดใส่หมูหมากาไก่ก็มีความผิดเพราะหมูหมากาไก่นะคะหมาแมวพวกนี้มีพรบคุ้มครองสัตว์แล้วนี่ก็คือเด็ก ซึ่งเขาไม่ได้ถือปืนถือไม้วิ่งไล่ฟาดฟันมึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคือจากการจัดฉากนะคะโดยมีนักการเมืองที่อยู่ฝ่ายกับรัฐบาลนั่นแหละซึ่งสุดท้ายมาปฏิเสธหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ที่ฉันบอกว่าเรื่องเกิดขึ้นแล้วมันไม่มีการมันไม่มีคำว่าธรรมดาคลิปต่างๆที่ออกมาตำรวจก็เห็น แล้วตำรวจพูดออกมาได้ยังไงคะว่ามันตีกันเองวิถีกระสุนเนี่ยนะคะตั้งใจที่จะยิงใส่ฝ่าย ใส่ฝ่ายตรงกันข้ามแต่ไม่รู้มันอีท่าไหนนะมันไซส์โค้งมาหาพวกเดียวกัน คือมึงดูบอลมากไปเหรอคะ นี่คือกระสุนกระสุนปืนนะคะไม่ใช่ฟุตบอล อ่าแล้วพอทีนี้เขาก็ตอบโต้คุณโดยการไปฉีดสีใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเองเนี่ยไปทำให้เขาต้องโกรธแค้น ซึ่งอยากจะถามว่าแล้วไปฉีดใส่เขาอย่างนั้นไปสลายการชุมนุมเขาอย่างนั้นเขาต้องดีใจเหรอฮะเขาต้องพับเพียบเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบมึงเหรอคะเขาก็ต้องโกรธ นะคะพอเขาโกรธแล้วเขาก็ไปทำเชิงสัญลักษณ์ซึ่ง ดิฉันบอกว่าการสาดสีหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ร้ายแรงหรอกค่ะและอีพวกกระแดะดัดจริตเนี่ยไม่ต้องไปทำค่ะ ไปทำทำไมคะมันเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะมันก็สร้างจากภาษีประชาชน เมื่อประชาชนโกรธแค้นเขาก็ไปทำลายที่ไหนๆก็มีทั้งนั้นนะคะไม่มีการชุมนุมที่ไหนนะคะที่จะมานั่งเรียบร้อยบอกว่าออกไปเถอะค่ะอย่าทำอะไรหนูนะคะมันไม่มีละค่ะมันจะต้องมีอะไรที่กระทบกระทั่งกันอย่างนี้แหละมันจะต้องรุนแรงแต่ที่อื่นเนี่ย เจ้าหน้าที่นะคะเขาจะมองเห็นความเป็นมนุษย์นะคะของประชาชนแต่ที่นี่มองประชาชนที่ไปเรียกร้องและขับไล่ตัวเองนะเป็นศัตรูเพราะฉะนั้นคุณถึงปราบกันออกมาดิฉันบอกว่าสีที่หน้าสตชนั้น มันมีอะไรลบเยอะแยะค่ะมันสามารถจะทำให้มันเหมือนเดิมหรือทำให้ดีกว่าเดิมด้วย นะคะอย่างน้อยๆมันก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะที่มันถูกทำร้ายซึ่งนั่นหมายความว่า พวกคุณต้องมาสำเนียกแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับองค์กรที่เรียกกันว่าตำรวจ ถูกไหมคะ อีกอันหนึ่งก็คือนะคะสีที่สาดไปมันสามารถลบได้ค่ะ มันจะเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนอย่างไรมันก็ลบได้เป็นหน้าที่ของกทมถ้าอยู่นอกสตชอยู่ตามถนนหรือไปติดตามต้นไม้กทมเขาจะต้องรับผิดชอบค่ะให้เขาทำงานบ้าง นะคะ ส่วนที่สตชเนี่ยนะคะไอ้หน้าสำนักงานหรือรั้วหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะมันก็สามารถที่จะ ซ่อม หรือสามารถที่จะทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ใครที่ทำเห็นจะจะคุณก็ดำเนินคดีค่ะดิฉันไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องไม่มีความผิดแต่ อย่าใช้วิธีที่มาตอกย้ำเพื่อให้รอยแยกของความแตกแยกนั้นเนี่ยนะคะมันมากขึ้น เพราะพวกคุณใช้คำว่าอะไรคะ ประประชาประชาชนนะคะ มาทำลายทรัพย์สินของทางราชการซึ่งสร้างจากเงินภาษีของประชาชน สร้างจากเงินภาษีของประชาชนทุกคนรู้ค่ะ และถ้าคุณซ่อม มันก็ซ่อมด้วยเงินภาษีของประชาชนเช่นเดียวกันไม่ใช่ควักกระเป๋าพวกคุณออกมา ในขณะที่พวกคุณนะคะออกไปปราบปรามหรือออกไปสลายหรือออกไปดูแลความสงบเรียบร้อยหรือออกไปนะคะ ดูแลม็อบเนี่ยพวกคุณก็มีเครื่องเขาเข้าใจไหมฮะตั้งแต่ศีรษะจดเท้าจดเท้าเนี่ย มันก็มาจากเงินภาษีดิฉันบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ดีเนี่ยเยอะแยะที่พูดที่พูดถึงเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นหมด อย่างที่ฉันเคยพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะบอกแล้วว่า ยังมีเจ้าหน้าที่อีกมากที่ไม่ได้เห็นด้วยแต่เขามีได้รับคำสั่งมานะคะเมื่อเขาเขาได้รับคำสั่งเขาก็ต้องทำ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคนที่มาเรียกร้องนะคะเขาต้องเรียกร้อง ให้ถึงเป้าหมายของเขาได้ไม่ได้มันอีกเรื่องนึง ถ้าคุณจะมาดราม่าว่า คือคือคือดิฉันอยากจะบอกว่าอย่างเช่นมีการพาดหัวข่าวนะคะเช่น สมมุตินะคะว่าพาดหัวข่าวว่า กลุ่มกลุ่มอะไรนะคะกลุ่มม็อบเนี่ยนะคะบุกทำลายสถานที่ราชการ นึกออกไหมฮะ แต่ว่าในวันที่มีการสลายการชุมนุมทำไมพวกคุณไม่ขึ้นไม่ขึ้นหัวข่าวล่ะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำร้ายประชาชนคุณกล้าเขียนแบบนี้ไหมดิฉันถามหน่อย เพราะว่าแม้จะเลอะเทอะเปื้อเปื้อนอย่างไร ถ้าพื้นที่ที่เป็นถนนนะคะมีเป็นหน้าที่ของกทมที่เขาต้องดูแล สมมติว่านะคะมีเด็กมันตีกัน แล้วก็เกิดเลือดสาดกระเซ็นเลอะเทอะ ถามว่าใครมาเก็บมาทำคะก็กทม ส่วนคนที่ทำความผิดผิดกฎหมาย กฎหมายก็เล่นงานไปแต่ไม่ต้องมาใช้วาทกรรมที่มันทำให้เสมือนหนึ่งเด็กเนี่ยมันเลว นะไอ้พวกที่ไปสาดสีเนี่ยมันเลวและไอ้พวกที่ไปฉีดน้ำผสมสารเคมีใส่เด็กเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ ถ้าการสาดสี นะไปใส่รั้ว ไปใส่ประตู หรือไปโดนถนนซึ่งมันไม่เป็นพุเป็นพองมันไม่ได้เจ็บไม่ได้ร้อนมันไม่ได้แหกปากร้องในวันที่เด็กๆไปทำนั้นเนี่ยไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บอันนี้ต้องเข้าใจนะคะดิฉันบอกว่าไม่ได้สนับสนุนจะจะอธิบายว่าทำไมพวกคุณถึงนะคะไปมองว่าไอ้เรื่องของการที่ไปทำร้ายหรือไปทำลายรั้วนั้นนะคะมันสำคัญกว่าการที่เด็กๆเนี่ยถูกน้ำที่ผสมสารเคมีตั้งห้าชนิด ฉีดใส่อ่ะ ทำไมเราเป็นประเทศที่เห็นค่าของวัตถุมากกว่าชีวิตคน ทำไมคุณสงสารคุณเห็นใจรั้วเหล็ก นะมากกว่าผิวหนังของเด็กที่ถูกสารเคมีอ่ะ ดิฉันบอกว่าเรื่องแบบนี้นะคะ คือการระดับจิตใจของคนไทยมึงต่ำตมว่ะบอกเลย นะคะ คือรั้วพวกนี้นะคะจะพูดอีกกี่ที เขาเข้าคือทำเนี่ย ตำรวจบอกว่า ลูกน้องผมนะคะก็โดนสารเคมีเหมือนกัน ในเมื่อน้ำในที่มันผสมกันเนี่ยนะคะโดนเด็กลูกน้องผมก็โดนเอ้าไอ้เจี้ย ก็เด็กเขาไม่ได้เป็นคนฉีดมึงเป็นคนฉีด ถ้าจะโดนแล้วจะโทษใครนะฮะ คือคุณฉีดใส่เด็กอ่ะคุณฉีดใส่ประชาชนอ่ะ นะเสร็จแล้วคุณมาบอกว่าลูกน้องผมก็โดนอ้าวมึงฉีดใส่กันเองเหรอคะมันมีวิถีโค้งเข้าหาตัวเองเหรอคะถึงได้พูดแบบนี้ แล้วลูกน้องคุณเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งการออกมาปฏิบัติหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็จะต้องมี มีสิทธิ์จะโดนหรือมีสิทธิ์จะอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าคนเด็กหรือประชาชนที่ออกมาเรียกร้องให้นายของคุณลาออกอ่ะ แล้วคุณไปปกป้องเขาแบบนี้ โดยการทำร้าย ดิฉันบอกเลยค่ะว่าเรื่องแบบนี้นะคะ มันแหลมคมมากๆ เด็กเหล่านี้ไม่ใช่เสื้อแดงนะคะที่มึงจะทำยังไงก็ได้ และไอ้พวกเซเลบทั้งหลายที่ออกมาในวันนี้ดิฉันบอกได้เลยว่ามึงไม่มีราคาแล้วค่ะแม้กระทั่งไอ้ดี้ นะที่ไปแจ้งความจับรุ้ง นั่นก็หมายความว่าอะไรคะ คือกฎหมายเนี่ยนะคะเขาถึงได้พยายามที่จะปฏิรูป เพราะพวกมึงเอากฎหมายมาใช้ทำร้ายคนที่มึงเกลียดอย่างนี้แหละ นึกออกไหมคะ กฎหมายเนี่ย นะคะถ้ามันถูกใช้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะมีหน่วยงานหรือมีองค์กรที่รับผิดชอบตรงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนมึงอยากจะไปแจ้งเขาก็ได้อะ นี่แหละคือจุดอ่อนจุดบอดที่ดิฉันบอกว่า นะคะมันควรได้แก้มันควรได้รับการแก้ไข นะคะดี้มึงเป็นใคร มึงเคยเป็นคนที่มาสมัครดี้เคยเล่นการเมืองนะคะ แต่ว่าสอบตก นะคะมันจะสอบตกเพราะ มันมีมันมันจะสอบตกเพราะอะไรดิฉันไม่รู้แต่วันนี้ดิฉันบอกเลยว่าไม่ใช่ตามันเท่านั้นที่พิการใจมันก็พิการค่ะ นะคะไม่ใช่ตามันเท่านั้นนะคะที่ คือดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ใช่ตามึงมีปัญหาสมองมึงก็มีปัญหา นะคะ ต้องดูสิคะว่าการเมืองในวันนี้มันมาจนถึงยุคที่เด็กๆแม้กระทั่งเด็กประถมก็ออกมาชูสามนิ้ว และอีพวกผู้ใหญ่ที่บอกว่าเจอคนชูสามนิ้วแล้วจะตบเนี่ยดิฉันบอกว่าเด็กวันนี้ นะคะมันแข็งแรงมันกินอาหารครบ เพราะฉะนั้นมึงไปตบมันมันสวนก็อย่ามาว่าเด็กมันก้าวร้าวนะคะ วันนี้ดิฉันดูรายการถามตรงกับจอมขวัญนะคะเด็กเขาพูดว่ายังไงรู้ไหมคะ คือผู้ใหญ่บอกว่าเอาแค่เรื่องทรงผมเราก็ทำงานนะเรามีการประชุมโอ้โหทั้งในรอบนอกรอบประชุมกันแค่เรื่องทรงผมของเด็กเนี่ยนะคะไม่จบ นะจอมขวัญถามว่าทำไมถึงไม่จบเพราะอะไรเพราะมันมีความคิดที่หลากหลายต่อเรื่องของทรงผมเช่นถ้าคุณไว้ผมยาวนะคะคุณก็จะต้องเปลืองยาสระผม ถ้าไว้ผมยาวนั่งอยู่ข้างหน้าห้องข้างหน้าเพื่อนเพื่อนก็จะบังเพื่อน เสร็จแล้วเด็กก็บอกว่าไงรู้ไหมฮะเด็กก็บอกว่า พวกเราไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนแก่ๆเนี่ยนะคะจะมาจะจะมา วุ่นวายกับเรื่องผมของเรา คือจะมารู้เรื่องอะไรกับเรื่องผมของเราในเมื่อพวกคุณตัดผมเหมือนกันอยู่แล้วอ่ะข้าราชการอ่ะอุ้ยนี่ฉันขำค่ะ นะคะอ่ะทีนี้เพื่อนๆคะ